ทางราชการเลยคิดเห็นลูกกันเลยว่า สิส่งลูกนั่นน่ะ ไปประจำการที่ชายแดนภาคใต้แม่เลยเป่ามาบอกข่าวสันเดชเทวันกับพ่อแม่แม่สิ ให้เจ้าไปประจำการที่ชายแดนภาคใต้
แม่ครับ เรื่องไปประจำการน่ะเทวันกับบ่ขัดของดอกครับแม่แต่เทวันขอเว้าลูกเว้าเมียเทวันก่อนได้บ่ครับแม่
เออแม่น่ะลูกล่ะ
เขาจะสั่นถามลูกกับเมียเจ้าลองเบิ่ง
ใบเตยน้องหลา ก็เป็นคือจังอีเมียเฮาเว้านั่นล่ะ มีจดหมายจากทางราชการมาว่าให้พี่ไปประจำการอยู่ทางภาคใต้ ขั้นบ่ไปนี่เฮาถูกไล่ออกจากราชการแท้ๆอายว่าไปซะเนาะ
พี่เทวัน ในเมื่อมันเป็นคำสั่งของทางราชการใบเตยก็คัดบ่ได้ เพื่อความสบายใจของพี่ ใบเตยสิพาลูกไปอยู่น้ำยาก็ได้พี่
เอาสร้างว่าแต่ลูกหล่ะ
แม่ครับ ก่อนเทวันสิไปราชการนะ เทวันขอฝากให้แม่ดูแลลูกกับเมียของเทวันได้บ่ครับแม่
เทวัน เรื่องนี้น่ะนะลูกว่าต้องห่วง แม่สิเอาทั้งใบเตย ทั้งหลานบุญถ้ำบุญมาน่ะนะเบิดสุผู้สุคนเนี่ย
เขาจะได้เข้าเมือง
ไปเรียนหนังสืออยู่ทางขอนแก่นก็ได้
ไปเรียนหนังสือบ่ครับย่า
ไปเรียนหนังสือขอนแก่น
บุญมาหลาน
อยากไปกับย่าบ่ลูก
อยากไปอยู่ครับย่า
บุญธรรมกับบุญมาอยากเรียนหนังสือ
อยากเรียนหนังสือสูงๆคุณนะครับย่า
ย่าสิเป็นผู้ทรงอิง เทวัน
ครับแม่
ขั้นจังสันเจ้ารับปากแม่แล้วนะแม่อยู่โดนว่าไรแม่สิเป้าไปก้อนกับพี่กอลิให้เจ้านั่นเป้าพาลูกพาเมียเจ้าไป เอาเมียกับลูกเจ้านั่นไปฝากไว้นะแม่แล้วเจ้าก็ต้องไปประจำการอยู่ชายแดนภาคใต้เดี๋ยวนี้ เขาต้องการตัวเจ้าด่วนเด้อลูก
เอาแม่ว่ากินข้าวกับลูกก่อนสิครับแม่
เอา บ่แม่บ่กินแม่บ่กิน อย่าโดนเด้อ
ครับแม่
ฝากพาลูกพาเมียเจ้าไป
ออกก้อนเจ้าหันแม่
ไม่ถึงน้องหลา ก็คือจากอีแม่เฮาว่าล่ะ ไอ้ว่าสั่งอีแม่เฮาสา เฮาสิได้ฟ้าวไปมันสิ
จังไหนลูกเอ้ยสิไปอยู่พุ่นสิลูกหลา
แม่ใบเตยไปแล้วก็บ่ได้ไปรับดอก ใบเตยสิกลับขึ้นมาหาแม่อาทิตย์ละเทื่อ
บ่เฮเพิ่นขาเพิ่นตีบ่ลูก
แม่นอยู่ย่านเขาตีเขาขา
แม่จ๋า ใบเตยนะบ่คิดบ่แค้นหยังดอกอภัยให้ทุกอย่างเป็นยังไงใบเตยก็บ่ทิมแม่เด้อแม่เด้อ
บ่เป็นหยังเอ้าแม่ก็บ่ว่าตามใจ แต่ว่าหน่อไม้เฮ็ดออกแม่สิพยายามคือเก่าแล้วลูกเด้อ
จ้า
คอยพากันไปเด้อเทวันเด้อ
แม่น
เทวันลาเด้อครับแม่
ป้าโอสิไปเก็บเสื้อผ้าให้หลานน้อยสองคนก่อนสั่น
แม่น
ไอ้ใช่
หน่อไม้เฮ็ดออกแม่พยายามคือเก่าแล้วลูก
แม่
เก็บเอาเบิดเบิดเด้อแม่ป้ามัน
ลูกลูกเต่าเด้อเทวันเด้อ
ครับแม่
บุญธรรมกับบุญมากก็สิได้เรียนหนังสือสูงๆจบมากก็สิได้ทำงานหาเลี้ยงย่ายเด็กครับ
ดีดีลูกดีดี
แม่ป้าไปพักผ่อนแม่
วันเวลาเผาเขื่อนเดือนปีบ่หยุดอยู่ สัตว์หมดโลกในชมพูเกิดแก่ตายไว้ชีพมวย มีรวยแล้วกาทุกจน บ่มีแนวเทียงมันเหมือนดังนี้ละพัน วัฏวนสงสารกิเลสกรรมมานำมุน หมุนสลับซับกะเลื่อยขาวแดงดำด่าง มีเจือจางอร่อยเปรี้ยวหวานสมเป็นคู่กัน ดีส่วนนั้นก็แล้วแต่คนกระทำ แสดงล้ำก็คือกันมีส่วนดีที่ แก่ ฝ่าเฮือนแพ้พอลมตองมองใจบ่ได้ค่า แล้วแต่วาสนาสินสาตาแข่งกันนอบ่ได้ คันไผ่แท้ กาดังเดิม แน่นอนนี้ มาไปเถอะพี่เทวันปะ
ไปน้องหลา
โอ้น้องจ๋าหันหน้ามามองกันหน่อยโอ้น้องจ๋าหันหน้ามามองกันหน่อยพี่จะปล่อยรอยยิ้มส่งไปหา สี่ห้องใจอย่างไรคนเมตตา ปรารถนาให้น้องยาได้ขอบขอบใจสี่ห้อง สี่ห้องเปิดหัวใจให้จองรับรองได้เป็นหนึ่งเดินนางเด้อโรดยังหวานซาบซึ้งเป็นของน้องผู้เดียว พี่นี่นะรับรองว่าบ่เปรี้ยว บ่เปรี้ยวให้แหงเหี่ยวซึมเงาลองมาเอาเบาลังซ้อน เป็นคู่ นอนนอกเคียงคู่ เปิดประตูหัวใจให้น้องสมัคร เปิดประตูหัวใจให้น้องสมัครใครจะเป็นคนรักให้รีบมาจับจอง เชิญไว้ใครจะเป็นเจ้าของให้มาสีขอบคองกะสี่ห้องหัวใจไผสนเท้า สนเท้าให้บ้าจองก้อนหัวไผสนเท้าให้บ้าจองก้อนหัว เด้อนางเด้อลองเบิ่งดูผู้ฮักแท้ขั้นเป็นหน้าว่าจังใด ฝากเอาไว้เป็นหนึ่งในดวงจิตอย่าให้นางพะวงคิด หอบรักมา ให้มันกลุ่ม พี่น้องเอ๋ยได้เวลาเคลื่อนย้ายตามคำสั่งบัญชาการ รัฐบาลกำหนดบ่มีสิขีนได้ จำใจล่าลูกเต้าเมียแพงน้ำตาลังเทวันสั่งจ่อยๆบุตรตาน้อยให้หินตองเมียทั้งสองกะให้มันหักกันอย่าแตกแยกอันความเล็กความน้อยอย่ามีปล่อยดากันฉากนี้นำภาพพ่อแม่พี่น้องมาพบกับร้อยตำรวจเอกเทวันที่ได้สั่งลูกสั่งเมียไปประจำการตามคำสั่งราชการที่ชายแดนภาคใต้ตอนนิทานในฉากนี้ครับ
ผมสิเห็นประเด็นดอย พวกพ่อแม่ที่รอคอย อย่าถอยองค์ประสงค์เรื่อง ไผ่โอทำให้ค่อยเงียง สีสูงเพียงเพียงข้าง ผมเห็นร่างอันต่างโค พาตัวกำน้ำพาป่องคือตัวจองของตาดู ฉันโอลำมาสมหมดอย่าลดมือดนบาน ทวนเหตุการณ์สมัยเก จานสองคำนักกวีพวกเขียนสีสติ ตัง หมดจนรวยบ่ได้แบ่ง ออกมายังแบ่งสันคนเอานั้นบ่บาลาสู พี่จะน่าบรรทุอ่าง คือน้ำลวงตาของไป ผู้บรรยายให้สมองผู้นางคงปวดลองสี บทกวีบทเขียนเต็ม กาบลโปแกมอดโอแยมให้เก็บยืน คำลังใจให้สดชื่น หูตามันสว่างแจ้ง หอมคือแป้งผู้แลสะ ผู้ฟัง ว้าย
มันอย่าง
บ่เคยเบ้ากันสนบ่จะได้ฮะ
เอา คนอยู่น้ำกันเขาก็เว้ากันตัวนั่นทนา
อยู่น้ำกัน และนั่นเป็นไผ นั่นก็เป็นเมียคือกันเด้เนี่ย
เมียนละแม่
พ่อครับแม่ครับคุณทำไหวครับ
บุญมาไหวครับพ่อกับแม่
มีความสุขหลายๆลูกละ
พ่อจ้าหวานใจไหวจ้ะพ่อ
พ่อครับนนท์สวัสดีครับ
เอา อานนท์ แม่นผู้ใดบอกผู้ใดสอนให้ไหวผู้ใหญ่จังสี่ลูก
อ้าว
กสิบนบมือเสียกันสองข้างคือกันทีเดียวนี่พ่อ
นบกะให้มันมีความนออ่อนน้อมถ่อมตนก็นี่แน่แม่ลูก
พี่เทวัน เจ้าเบาได้ใจไหนว่าผู้ใดบอกผู้ใดสอนฮะ ลูกของนั่นก็ต้องแม่นั่นต้องเป็นผู้สอนเจ้าสร้างบาแท้
เจ้าสอนลูกจังสี่ที่นั่น
เขาก็สอนลูกจังสีตัวเป็นลูกข้าราชการเป็นลูกตำรวจแหม่ เฮ็ดหน้าใหญ่ๆเส้นใหญ่ๆไว้สุดตัวสิไปเบ้าสวัสดีครับคือประบุญมากประบุญจังเอ้ยมันจะเขาตีมันตายแล้ว
นั่นทนา การที่เสียโคตรเก่งกลัวเก่งใจนี่เด้อมันบ่จำเป็นต้องก้าวเล่าแบบนี้ดอก
สวกตากูจะน้องหามเลย
อานนท์ก็คือกัน เฮ็ดให้คนรู้ตนเฮ็ดให้ผู้ใหญ่เพิ่นเมตตาต่อลูก เฮ็ดจังสี่ไผสิเมตตาเจ้า
เฮ็ดจังสั้นมีแต่ซุ่มโง่ๆหนาโง่ๆตัวพ่อ
ใจเย็นๆ
นี่จะซุ่มหน้าโง่เลยที่ไปเบ้าแบบนั้นเจ้าก็ได้เนาะ
โง่ที่ไอ้
สังหาเบ้าแท้มลูล่ะอย่าจะให้แต่ด่าลูกนั่นหลายบัดลูกอีโอลูกอัน ใบเตยนะก็ไปเห็นว่าจะเชื่อแน่
เขามีแนวให้ว่าประสันนันทนานี่แหละ
มาเด้อ ไม่ว่าจังได ประชา
ว่าอย่างครับแม่หน้าที่ของบุญธรรมก็คือตั้งใจเรียนหนังสือจบมาแล้วบุญธรรมสิได้เป็นตำรวจเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์คือจังพอเทวันบุญธรรมสิได้มีเงินเดือนแล้วก็มาเลี้ยงแม่นันทนาแม่ใบเตยพอเทวันและก็น้องๆตอนที่บุญธรรมได้มีเงินเดือนตอนที่พ่อแม่แก่โตชรามาเด็กครับ
เลย สังกาบอกหน่อยมันเป็นเสด็จคนเถอะภาษาสอบได้ที่หนึ่งเชอะลูกกูเพียเพียสอบได้ที่30กูยังมาปากเลย
แม่นล่ะครับแม่
พี่เทวันอย่าไปสนใจเด็กน้อยดอกพี่เป็นเด็กเล็กน้อยก็ยังสี่แล้วก็ว่าหนูจักอีหยังดอก
พี่ก็เป็นห่วงเราใบเตยถ้าว่าสอนตั้งแต่น้อยมันก็ติดโตไปหอดไง บุญถ้ำบุญมาหวานใจนี่ พี่บ่ห่วงปานใดดอก พี่ห่วงเนี่ยแต่อานนท์เด้อ เพราะเจ้าเป็นคนเอาแต่ใจ
ลูกเต้า3-4 คนนี่เป็นยังต้องมาล่องแต่อานนท์ผู้เดียว ผู้อื่นเจ้าคือบอกว่าสอนนี่นี่พ่อ
นั่นแหละ
ไอ้อันนู้นนางลง
ไก่ย้อนพ่อแม่สอนอีกตัว
พ่อครับใจเย็นๆ
นางลงกับพ่อเฮาดีๆไหม
พี่เทวัน
นางลงไงนางลง
จังสิล่ะแม่ๆเข้าข้างตะบักบุญธรรม
ใจเย็น
แม่แล้ว
เย็นพี่
พี่เทวันน่ะหักลูกลำเอียงหักเมียก็ลำเอียง ยามนอนก็ไปนอนจะทับคุณหลายกว่านั้น เวลามีเท่าไหร่7 มื้อ7 มื้อเนี่ยอาทิตย์หนึ่งมี7 มื้อนะ7 มื้อเนี่ย
เอ้า
กูได้จื้อจักตัว
พี่ก็แบ่งสรรปั่นส่วนถูกต้องปานนั้นตอนนั้น
อันมองได้
เมื่อใดมีเล่าเรื่องพี่ก็ไปหาใบเตยนั่นเด้
โอ้ยเราพอได้เราพอได้เราพอได้ รอเรียอาทิตย์หนึ่งมันมีจักเมื่อ
แม่จ๋าแม่ใจเย็นๆก่อนจ้ะแม่เจ้าไหนพ่อกับฮักแม่คือเก่านั่นล่ะจ้า
มึงต้องเอาเลย
แม่จ๋าข้าสันบ่มีหวานใจกับไอ้อานนท์ออกมาดอกกันพอบ่ฮักแม่น่ะจ้า
มึงอยู่ไทยไหนแล้วนี่หวาน
ไม่ใช่อายล่ะอายใจเย็นๆ
เบ้าอย่างหนึ่งมึงไม่เคยเข้าข้างกูดอกบาทมึงต้องมาเบ้าเลยนี่อีเดบัน
แม่จ๋า
บ่รู้ล่ะ จังใดก็ตาม อย่าเฝ้าไปได้บ่
หวานใจน่ะก็เว้าถึงแล้วน้องลาอานนท์ก็ต้องใจเย็นๆฟังความพ่อความแม่แล้วก็ตั้งใจเรียน
จ้าอาย
เข้าใจบ่น้อง
นี่มันน้องกูเดี๋ยวกูสอนเองเว้ย
อานนท์
ว่ามันเถอะล่ะ
นี่ล่ะเว้าหยังกันกับบ่ได้พิษกันป่องป่องแปงแปง
บ่รู้ล่ะ แต่ว่าบ่ทันได้ไปบ่ได้เตี๋ย
นี่ นันทนา
นะ
บ่ไปจังไหนจดหมายจากทางราชการมาขั้นอายบ่ไปอายก็ถึกไล่ออกจากราชการแล้วครอบครัวเฮาลูกเต้าเฮานี่สิอยู่จังไหน
อ๋ออ้ายเกษียณยังอยู่เจ้าบ่ตัวไหนก็ได้ตัวนี้บ่ไปบ่ได้
ที่ซุมื้อนี้อายผู้ใหญ่เพิ่นเมตตาก็ย้อนอาย ซื่อสัตย์นี่ละนันทนาบ่แม่นว่าเสียว่าตำแหน่งเจ้าของใหญ่ละเสียจังใดก็ได้ ลูกๆก็คือกันเด้อ ใบเตยและก็นันทนาคือกัน
จ้าพี่
ก่อนพี่สิไปนะพี่ขอฝากให้ดูแลแม่ย้วนใจแน่ตอนนี้ล่ะเล่ากัดแก่โตลงหลายแล้ว ดูแลให้อ้ายแน่
บ่เป็นอย่างพี่เทวัน เรื่องนี้น่ะ ใบเตยสิดูแลแม่เป็นอย่างดีบ่ให้พี่ต้อง คิดนำเป็นอย่างใดก็ให้พี่ ไปพบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อพี่เด้อ
หันมาหากูเนี่ยทอง
เมียหนึ่งบ่จูจีแทงทั้งผัวยัง
นี่แล้วก็มีความสุขงานท่าน
มันใส่
มีแต่คำอวยพรสิส่งผัวน้ำกล ผัวไปใช้แดนไต จำใจสิน้องเดียว
บ่ต้องห่วงดอกใบเตย
กดไปในท้อง
สัญญากับใบเตยเด้อพี่ จังใดก็ต้องกลับมาหาลูกหาเมียเด้อ
พี่สัญญาน้องหลา
นั่นล่ะครับน่าใจห่วงนั่นล่ะ
บ่แม่นหนีไปเที่ยวไปตามคำสั่งอย่าง เทวันอายจะค่อยไป
ว้าย
น้อชายเอ่ย
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่มาสั่น
ใบเตยขออวยพรในพี่พบแต่สิ่งดีๆพอปลอดภัยกลับขึ้นมาใบเตยสิรอพี่กับลูกอยู่นี่เด้อพี่เด้อ
แม่นละครับพ่อครับ
พี่เทบัน หันหน้าเว้าก็ไปเตยเนี่ยเป็นยังจังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่หันหน้าใส่ นั่นหันหน้าเป็นยังก็หน้าบูดหน้างอแท้ฮะ
ไอ้ก็ยิ้มใส่สุคนละนันทนา
ยิ้มยี่ไส นี่พี่เทวัน ไม่ต้องเป็นห่วงดอกแท่งบ้านนะ เมียยวดใจนั่นหันหน้ากับลูกมีปัญญาเบิ่งได้ ส่วนใบเตยกับลูกบุญมากกับบุญนำ เดี๋ยวใบเตยตีบ้งให้ดอก ไม่ต้องห่วงดอก
คือส่งเว้ากัดแขวกัดข้างแต่นันทนา
หากโน้จังดอกเด้อ นั่นบ่ลูก
นี่ล่ะ ขั้นอายได้ยินจังสีนะอายก็สบายใจ
สบายใจลูก
อายไปราชการทั้งภาคใต้อายก็เบิดห่วงแล้วละใบเตย
จ้ะ ใบเตยน่ะบ่ให้อายห่วงอีหยังจักอย่างใบเตยสิเฮ็ดเอาเบิดทุกอย่างได้อายเด้อ
ดูแลลูกเฮาดูแลเจ้าของ
ลูกทั้งพี่ก็มี
เอากะสั่งทีละทางตอนนั้นธนา
สั่งเจรจากับสั่งผู้ใหญ่ก่อนตีล่ะ
ผู้นี้ก็ใหญ่ตัวผู้นี้มาก่อนเนาะ
ทางสัน ใบเตยสิไปเตรียมสิ่งเตรียมของไปส่งทางพี่เนาะพี่เนาะ
แม่นแล้วครับ
ขันนังสันเอามาฝากไปนันทนา
นะ
อานนท์หวานใจ
เนี่ย
จ้าพ่อ
น้ำเสียงจะไหนมันบอกคือเก่าเท่านั้นเนี่ย ฮะ
ก็เว่าความเก่านี่เด้เดี๋ยวนี้นันทนา
เว้าความเก่าจังไหนบัดเว้าทั้งคุณ เตยเตยเตยเดี๋ยวพ่อจะเป็นเรื่องกันฟังลูกก็ต่อมาเท่านี้นั่นน่ะ
โอ้ยเนาะเจ้าก็จะแม่นจิกลิกจอกหลอกเนาะนันทนา
หักลูกบ่ทอกันเด้ดินนว่าแม่
หักลูกบ่ทอกัน
พ่อก็ฮักเบิดละอ้ายอานนท์
ก่อนสิไปใบเตยขอกอดได้บ่
ได้แล้วเนาะเป็น
อ้าว
กอดเลยครับแม่กอดเลยครับแม่
ยังถือว่าละ
ทางนี้บอกกอดจู่ๆเนาะ ทางนี้บอกกอดจู่ๆเอาจักดอกสองดอกนะ
เอาเลยครับแม่ สุดยอดครับแม่
โอ๊ย มันหนาเบ๊ปากเบ๊คออย่างเดียวนี้เนี่ย
ว่าเบฮักคือเก่านั่นล่ะ
เฮ้ย นั่นลูกหลาน
ยิ้มแน่ยิ้มแน่ ว่ายิ้มมันคือพี่น้องทางลพบุรีสันนี่
ไว้ พี่เทวันน่ะหยอกเนี่ยไปทัวไหน
ที่พ่อสิว่าแม่คือลิงเป็นบ่นี่
โอ๊ย
เอา
นอน
ไปไปไป
ยึดเถอะ ไปเก็บของให้พ่อสัว
ไปแต่งสิ่งแต่งของให้พ่อลูกไปมันสิสวยพ่อสิไปขึ้นรถไฟ
ก็จะไปขึ้นรถไฟไม่ได้ขึ้นเครื่องบินตีเดี๋ยวนี้
เอาก็ขึ้นรถไฟฟรีไปละนันทนา
คนรวยกระโดดแบกขึ้นรถไฟไปกระสลักเฝ้าไปเก็บของให้พ่อสัว
ไปแม่ไป
ขอบคุณมาก
หาตาเทียมเทพเก่า ก่อนสิเล่าก่อนเฉลยเผยพญาเป็นคำคม ฝากลองลมไปตามคืน
กันไม่แม่
พ่อแม่เอ๋ยหลายวันคืนแต่รอท่าพวกพี่น้องลุงอาพากันตั้งใจต่อ นิมิตหมายสถาพอ รอถึงงานหอดมือเต่า วันงานเจ้าที่นัดหมาย พวกเป็นฟังก็ลังยาย คอยเบิ่งถ้าฟังกันหนึ่งเพชรเมืองชัยนี่มางันซากันแต่หลายมือ
สิคิดหอดแห้งแน่
ถือเป็นบุญคุณล้นกับมนเหลือที่เกื้อคุณ สิบนิ้วกราบขอบพระคุณ ลงแถบอกที่ยกย่อง ประคองไว้
สายตาแม่นันทนาน่ะ
ให้เด่นดัง
เอาจริงเอาจังมากเลยครับแม่
มันกับเมียคือกัน
แฟนฟัง เอ่ย
นี่ก็ตามเปลี่ยน
ไปครับพอ
ไปไปฝากไปส่งทางพอมันสิคำลูกไป
พ่อครับ
คือเห็นลูกจังสันล่ะนั่นทนะ
ก็หักดอกจังหยอกเล่นเนาะ
ชีวิตที่เป็นหมอลำชีวิตที่เป็นหมอลำไม่มีงานทำที่โกที่เก๋ อาชีพเป็นคนพะเน อาชีพเป็นคนพะเนร่อนเลสับสนกังวลหัวใจร่อนเลสับสนกังวลหัวใจหากินน้ำไม้น้ำหานไฟนีอ่อนก่อนแอนหากินน้ำแคนจับชิงกลองหน่อยเม่นต้อยตีอาชีพไม่มีไม่ดีไม่โก ไม่มีไม่ดีไม่โกคันสงสารโตผู้ต่ำต้อยบ่มีแฟนคอยสินอนตอน
พี่น้องเอ๋ยหันมาจ่าทางกำแม่ย้วนใจผู้หักทิ้ง หักผู้นั้นตั้งผู้นี้บ่มีได้เกิงเสมอ หลงละเมอน้ำคำลายนันทนาผู้ใจบาป สาบใบเตยกับลูกน้อย ขอหาลอยหยัดใส่ความ ฉากนี้นำผ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับคุณนายย้วนใจ ซึ่งได้คำสับซอจากนันทนา ใส่ความใบเตยกับลูก นิทานสิเป็นจังใดนั้นเชิญพี่น้องติดตามรับชมได้แล้วครับ
มีดอิงเตียง อิงเตียงทุกสิ่งสิพ้อยหายสิผูกข้อโตตายก็คิดอยากอายชาวบ้านคนเบิดบาน เบิดบานหอดให้นาเฮือนซ่านสิเป็นของคนอื่นแห่งบืนบ่ขึ้นสิ้นหน่อยห่างถอยตกตำต้อย ตำต้อยมีแต่ทุกข์กับอุกนี่ละน้อคนทุกข์เฮ็ดหยังก็สวยตาม กำหรือเวนตกทำไำพลอยยืนเมื่อลอยมืดมิดปิดทางวางขันหา ขันหาไล่ล่าถาดสีคือสีดีสวงตำกำบ่ของจองดึงเป็นอึ้งตึง อึ้งตึงมืดมิดสมองปิดนี่ละน้อชีวิตของสมองมันอ่าน กำหรือเวนตกตำดำรอยยืนเมื่อลอยมืดมิดปิดทางวางขันหา ขันหาไล่ล่าถาดสีคือสีดีสวงตำกำบ่ของจองดึงเป็นอึ้งตึง อึ้งตึงมืดมิดสมองปิดนี่ละน้อชีวิตของสมองมันอ่าน เด็กเดือนก่อน ในระบางตีสามลาตีการคนหลับเงียบนอนสบายเนื้อ ใน วังวันสนุกนี้มีดีอยู่หลายอย่าง ยามเมื่อเดือดเดือนแล้วตาคุณสู่คน ฉันผู้ลองลาอ่อนโอย คิดหาความมาไข สู้ฟังให้ไกลกวง พวงผู้มาฟังลองลำฉันก้มนั่งทั้งก็เงยงวกเลื่อยลมเข้าเล่ากัน ดวงพระจันทร์ก็บายคอย ไก่สีหุงสุริยา ขอสัมพันธ์ลุงอาผู้สุคนจนสิ้น คำใดจินใจเจ้า เหลือผิดหู ว่าบอก ขออภัยนะพี่น้องสองข้างผู้นางฟ้า
มันก็ฉากที่อันนี้
พากันมาเมื่อยลาอดสาซอยเอาใจ พวกนุ่มสาวน้องใบ นั่งฟังลำน้อง หาเว่าหลายเหลือแต้มอภัยฉันอย่าถือโก ฉันขอโทษสู้นาผู้มานี่สู้คน บัดนี้ชาวีวันก็สิได้ไว้คงสิขออวยดอกลาลง นางสิขอปองก่อนไว้แต่พอเพียงนี้